เปลี่ยนมุมมั่ง <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ วันนี้มาแบบน่ารักน่ารัก <laughs> ดิชิว นะคะ อ่ะ คุณด้วยนะคะวันนี้มากับ bucket นะคะจากโคคาโคล่านะคะ ก็ในหนึ่งเซตนะคะ อ่ะ ก็จะมีนี่นะคะ ป๊อปคอร์นหนึ่งกล่องนะคะเป็นกล่องนะคะเป็นกระดาษนะ ไม่ค่อยเห็นแบบนี้นานแล้วเนาะ <laughs> ส่วนใหญ่มาก็เป็น bucket นะคะนี่มาเป็นกล่อง นะคะ หนึ่ง bucket นะคะแล้วก็ น้ำนะคะมาในแก้วนะคะ ลายของโคคาโคล่า จ้ะความจริงมีสองอันมีสองสีให้เลือกนะคะมีสีดำกับสีแดงนะคะถ้าดำก็ฝามันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะอันนี้เป็นฝาสีดำแก้วแดง สวยมาก ฉันกำลัง ต้องการพอดี อยากได้แก้วใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จฉันเลยเรียบร้อยแน่ๆนอนๆนะคะทั้งหมดที่คุณเห็นไปนะคะทั้งสองชิ้นนะคะราคาแค่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะอ่า ใครสนใจนะคะ มาได้เลยนะคะที่ SF นะคะ เอฟ ซี มาทุกสาขานะคะโรงพยาบาลในเครือ SF ทุกสาขาเลยนะคะมีจำหน่ายให้คุณนะคะ ไปละค่ะจะไปดูหนังในตำนาน นะคะ ไปเชียร์ เจ๊แต๋วกับแพนเค้กกลางนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ